ลึกลงไปใต้ผืนดินที่เราเดินผ่านทุกวัน มีโลกอีกใบหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยชีวิตเล็กๆที่มักถูกมองข้าม นั่นคือโลกของมดสถาปนิก นักเกษตรและผู้พิทักษ์แห่งป่า มดอาจดูตัวเล็กจิ๋ว แต่พวกมันสามารถยกของหนักกว่าน้ำหนักตัวเองถึง ห้าสิบ เท่า สำหรับมดตัดใบใบไม้ที่มันแบกไม่ได้เป็นแค่ภาระ แต่คือวัตถุดิบสำคัญสำหรับสร้างฟาร์ม ฟาร์มเชื้อราใต้ดิน มาดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินนี้กัน รังมดไม่ได้เป็นเพียงที่พักพิง แต่มันคือมหานครใต้ดินมีห้องเก็บอาหาร ห้องเพาะเชื้อรา และเส้นทางลำเลียงที่ซับซ้อนเหมือนถนนในเมืองใหญ่ ระบบนี้ทำงานได้อย่างมีระเบียบแม้ไม่มีใครเป็นผู้นำ มดตัดใบใช้ใบไม้เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงเชื้อรา และเชื้อราก็คืออาหารหลักของพวกมันเอง การเกษตรที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนี้เกิดขึ้นในธรรมชาติ ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักการเพาะปลูกหลายล้านปี แต่มดไม่ได้เป็นแค่นักเกษตร พวกมันยังเป็นผู้พิทักษ์อีกด้วย มดแดงบางชนิดดูแลต้นไม้โดยขับไล่แมลงศัตรูพืชแลกกับน้ำหวานที่ต้นไม้ผลิตให้ ระบบความสัมพันธ์แบบแลกเปลี่ยนนี้ช่วยให้ทั้งมดและต้นไม้เจริญเติบโตไปพร้อมกัน นอกจากมดจะช่วยสร้างดินที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยการขุดและย่อยสลายวัสดุอินทรีย์ พวกมันยังควบคุมสมดุลของประชากรแมลงในป่า ทำให้ระบบนิเวศทำงานได้อย่างราบรื่น ในความเล็กจิ๋วของมดซ่อนพลังที่ยิ่งใหญ่ไว้ ครั้งหน้าเมื่อคุณเห็นมดเดินผ่านอย่ามองข้ามพวกมัน เพราะมดไม่ได้เป็นแค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ แต่พวกมันคือหนึ่งในผู้สร้างความสมดุลของโลกใบนี้